วันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตามตำแหน่งใหม่นะฮะแต่ว่าวันนี้ไปที่กระทรวงกลาโหมนะครับก็เดินทางไปอำลาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ คุณภูมิธรรมบอกว่าก็เป็นการอำลาตำแหน่งตาม สถานการณ์ที่มีการโปรดเกล้าตำแหน่งใหม่เป็นรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วนะฮะก็รอการเข้าเฝ้าถวายสัตย์วันพรุ่งนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีการประชุมครม.นัดพิเศษแล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ใหม่นะครับ ส่วนกรณีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะฮะที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวคุณภูมิธรรมบอกว่า นายกก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกนะครับแต่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพรุ่งนี้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ก็สามารถปฏิบัติงานต่อได้ คำถามเรื่องคุณสมบัติสามารถมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในช่วงเวลานี้ได้หรือไม่ คุณภูมิธรรมยืนยันว่าคุณชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องกฎหมายของรัฐบาลเนี่ยนะฮะ ได้ไปตรวจสอบทั้งหมดแล้วนะครับเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหา
ส่วนเรื่องท่านนายกเนี่ยท่านก็ ท่านก็มีกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็ยังได้กำชับพวกเราวันที่ผมได้ขึ้นไปพบก็ยังกำชับว่าให้พวกเราทำหน้าที่ต่อนะครับแล้วก็เสมือนกับว่าท่านเองท่านพักงานไปก็ถือว่าท่านก็ยังสามารถทำอะไรต่างๆได้อย่างเต็มที่ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับท่านก็ยังเข้าประชุมครม.อยู่ในฐานะถ้าพรุ่งนี้ได้ถวายสัตย์ก็จะเป็น รัฐมนตรีวัฒนธรรมนะครับถ้าใครยังคลางแคลงใจหรือคิดว่ามีประเด็นก็ก็ให้กระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบได้อยู่แล้ว
ไม่ว่าจะผลการพิจารณาของศาลจะออกมาในทิศทางไหนตรงตรงนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะรับมืออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ
ก็เราเชื่อมั่นว่าจะเป็นบวกเพราะเราเชื่อในเจตนาท่านนายก
ส่วนเรื่องที่คุณภูมิธรรมนะฮะไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะกระทรวงเดิมของทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปเพื่อจะไปเอาคืนหรือไปตรวจสอบเรื่องอะไรนะครับจะเป็นเรื่องเขากระโดงหรือเรื่องไหนก็แล้วแต่เพราะว่าไม่ว่าใครจะอยู่กระทรวงไหนถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรได้นะครับรวมทั้งทุกกระทรวงของพรรคภูมิใจไทยที่พรรคเพื่อไทยจะเข้าไปดูแลด้วยนะครับ ไม่มีการไปตรวจสอบลักษณะเป็นความแค้นส่วนตัวเลยทั้งสิ้นนะครับ ส่วนรัฐบาลจะอยู่ครบเทอมหรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่านี่เป็นความต้องการของทุกรัฐบาลอยู่แล้ว
พอพรรคภูมิใจไทยไปแล้วอะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น กระทรวงที่เพื่อไทยมาดูแลต่อแล้วก็เริ่มมีการตรวจสอบปัญหาการทุจริตที่ผ่านมาของกระทรวงที่ภูมิใจไทย เคยดู ตรงนี้มันมันจะมีปัญหากันต่อไหมคะ
เอ่อนี่เป็นเรื่องของประเทศชาตินะไม่ใช่เรื่องของความแค้นส่วนตัวหรือเรื่องของความไม่เข้าใจกันระหว่างบุคคลเพราะนั้นในกระบวนการตรวจสอบก็เป็นภารกิจหนึ่งของคนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีต้องทำอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องทำเฉพาะของภูมิใจไทยก็ทำแม้กระทั่งของพรรคเพื่อไทยก็ต้องทำถ้าไม่มีอะไรที่ผิดก็ไม่มีใครไปทำอะไรได้ นะครับแต่ผมเชื่อว่าในกระบวนการเนี่ยก็ น่าจะไม่มีปัญหานะครับผมเข้าไปเนี่ยก็ผมก็เตรียมนโยบายไปอยู่แล้วไม่กี่เรื่องแต่ผมคิดว่าต้องทำให้เสร็จ อะไรที่ยังเคยหย่อนยานอะไรที่ยังไม่ปฏิบัติให้มันเข้มแข็งก็ต้องคุยกัน ใครพร้อมจะทำก็เดินหน้า ใครไม่พร้อมจะทำก็ต้องมาดูว่าบทบาทที่เหมาะสมจะอยู่ที่ตรงไหนยังไง
เรื่องปัญหาเรื่องเขาเขากระดงนั้น
ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมครับอย่างเคร่งครัด
อืมดังนั้นอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะว่าตอนนี้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยังว่างอยู่นะคะก็ให้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการแทนคุณภูมิธรรมเองก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกว่าท่านพลเอกณัฐพลทำงานได้รักษาการแทนได้ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีแต่ก็อดเกิดคำถามไม่ได้จริงๆที่นักข่าวจะต้องไปถามท่านนะคะว่าแล้วทำไมจะต้องปล่อยให้เป็นสูญญากาศในเวลานี้ในเวลาที่ไทยกัมพูชามีประเด็นพิพาทกันอยู่จะต้องมีการเจรจาพูดคุยแก้ปัญหากันอยู่ทำไมต้องปล่อยให้สูญญากาศ เมื่อช่วงเช้าอะค่ะที่กระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลท่านก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวนะคะท่านบอกว่าไม่ได้ไม่ได้สูญญากาศอะไรกระทรวงกลาโหมไม่เกิดสูญญากาศแน่นอนซึ่งการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมติสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาได้มอบอำนาจให้ศูนย์เฉพาะกิจบริหารชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับความเข้มข้นหรือจะผ่อนคลายมาตรการ ก็จะเป็นหน้าที่ของทางสบทกในการดำเนินการ ขอยืนยันว่างานด้านความมั่นคงไม่เกิดสูญญากาศดังเดินหน้าต่อได้
ไม่สุญญากาศแน่นอนนะฮะแล้วก็รวมทั้งการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาด้วยนะครับมติสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับครั้งที่ สามทับหกแปด ดังวันนี้จะให้มีการชี้แจงในทีมไทยแลนด์ว่าทางมติสภาความมั่นคงเนี่ยได้เตรียมการไว้แล้วได้มอบอำนาจให้กับทีมไทยแลนด์หรือสบทกเนี่ยในการแก้ปัญหาต่อไปทั้งสองเรื่องเนี่ยทั้งงานด้านความมั่นคงทั้งเรื่องการแก้ปัญหาชายแดนไทยไทยกัมพูชาเนี่ย ยืนยันนะพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนทุกท่านว่าไม่มีสุญญากาศเดินหน้าต่อไปครับครม.ได้ชี้แจงว่า ให้ใช้พรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพศสองห้าห้าหนึ่งมาตรายี่สิบสี่ซึ่งจะต้องปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีความรับผิดชอบคือความรับผิดชอบจะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วถ้ามีอะไรที่เสียหายนะคือผมต้องรับผิดชอบแล้วอะ
อืมแล้วท่านก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าตอนนี้ได้มีการใช้กลไกทุกระดับของกองทัพในการประสานกัมพูชาให้เข้าสู่กระบวนการพูดคุยแบบทวิภาคีสิ่งที่กระทรวงกลาโหมคาดหวังก็คือกลไก จี บี ซี ซึ่งก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน จี บี ซี ก็คือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชานะคะ ก็ส่วนในระดับรัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศก็มีการพูดคุยถือเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นเล็กน้อยค่ะทางกัมพูชาเริ่มคุยด้วยนิดหน่อยค่ะดีขึ้นเล็กน้อยเริ่มคุยด้วยนิดหน่อยเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่คุยเลยค่ะก็ยอมรับว่าตอนนี้ยังมีการเจรจาต่อรองกันอยู่
เราผมคาดหวังอยู่ก็คือกลไก จี บี ซี นะครับซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเป็นประธานนะครับแล้วก็รัฐบาลก็มีการพูดคุยกระทรวงต่างประเทศก็พูดคุยกองทัพก็พูดคุยก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นเล็กน้อยนะแต่ก็ ก็ยังมีการต่อรองกันอยู่คือเริ่มคุยด้วยอ่ะ แต่ก่อนไม่คุยเลยแต่ก่อนไม่คุยเลยเริ่มคุยด้วยแต่ก็ยังการต่อรองกันอยู่นะครับการการพูดคุยกันอยู่นะครับจริงๆแล้วทางประเทศไทยเนี่ยทางฝ่ายเราที่ติดต่อไปเนี่ยก็คือเรายึดถือศักดิ์ศรีของทั้งสองประเทศฝากสื่อมวลชนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยว่าพยายามช่วยกันนำภาพการเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน มามานำเสนอให้ประชาชนได้รับทราบด้วยนะครับจะได้เข้าใจว่าด่านมันไม่ได้ปิดนะครับไม่มีปิดสักด่านหนึ่งตอนนี้
นอกจากนี้นะคะพลเอกณัฐพลท่านก็บอกว่าก็ได้มีการพูดคุยกับทางกระทรวงการต่างประเทศอยู่ตลอดนะคะในส่วนของทีมไทยแลนด์เนี่ยจะเป็นการแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาในส่วนงานที่เป็นงานเฉพาะหน้าแต่ถ้าเป็นงานระยะยาวเนี่ยค่ะก็จะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาก็เดินหน้าในเรื่องนี้อยู่นะคะ